ที่นี่รายการพุทธวัตรท่านจะได้ฟังธรรมกันอย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุดนะคะและสำหรับวันนี้ก็ขอเชิญพบกับการแสดงธรรมจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลค่ะ
เจริญพรญาติโยมทุกคน เชิญมีคำถามเชิญนะ
คำถามนี้มีสองคำถามนะครับ ถามข้อที่หนึ่ง ถ้ารู้ตัวว่ากำลังจะตาย ควรดูลมหายใจอย่างเดียว หรือระลึกถึงบุญกุศลที่ทำมาครับ
นี่ไม่รู้ว่า ลมหายใจก็คือบุญกุศลแล้วนะจะไปคิดว่าอะไรคือบุญกุศลอีก พระตถาคตบอกว่าอะไรคืออกุศลาสีอะไรคือกุศลาสีอกุศลที่แท้จริงกับกุศลที่แท้จริง อกุศลที่แท้จริงพระตถาคตบอกว่านิวรณ์ทั้งห้านั่นคืออกุศลที่แท้จริง ส่วนกุศลาสีคืออะไรคือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ยกมากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ คือการรู้ลมหายใจพระตถาคตอธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติสมาธิ ด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจนั่นแหละคือกุศลแล้วแต่เพราะเราไม่รู้คำพระตถาคตเราเลยไปวิ่งหากุศลอะไรอีก พระตถาคต สอนภิกษุที่ใกล้จะเสียชีวิตบอกภิกษุทั้งหลายเธอจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการตาย นะนี่บอกกันตรงๆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวจะตายแล้วนี่นะรอคอยการตายด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่รู้ลมหายใจเข้าออก บอกนี้เป็นอนุสาสนีของเราแก่พวกเธอทั้งหลายจากนั้นพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ พระองค์สอนสติปัฏฐานสี่ก็สอนด้วยอานาปานสติอีกเหมือนกัน นะ นั้นถ้าเรา เอาคำพระตถาคตก็แค่นี้นอนรู้ลมหายใจจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิต นะ ถ้าโยมสามารถเกาะอยู่กับลมหายใจได้ตลอดเวลา นั่นคือโยมกำลังละภวะตัณหา ในขันธ์ที่เหลือได้ทั้งหมด เหลือรูปขันธ์อย่างเดียว นะ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ไม่สามารถทำให้สร้างการเกิดแก่เราได้ พอรูปแตกสลายพัวโยมก็วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถสร้างรูปนามขึ้นมาได้ พอรูปแตกสลายจิตจะไปเกาะอารมณ์อื่น โยมชำนาญอยู่ตลอดว่าให้ทิ้งให้ไวที่สุด ภพใหม่ก็ไม่มีขึ้น คือการเกิดใหม่ไม่มีขึ้นนั่นเอง นะจิตไปรับรู้อารมณ์ใดนั่นคือภพ สถานที่เกิดของจิต นะอารมณ์คือภพ ภพคืออะไรสี่ธาตุนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุ เป็นภพของจิต พระตถาคตเรียกว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณจะตั้งอาศัยในสี่ธาตุนี้วนไปวนมาแค่นี้ พระองค์จึงให้วิญญาณเนี่ยมาเกาะในรูปธาตุแล้วทิ้งสามขันธ์ที่เหลือ นี่สำหรับพระเสขะผู้กำลังฝึก จริงๆโยมต้องทิ้งทั้งหมดแต่โยมฟังแล้วหลายร้อยเที่ยวก็ยังทิ้งไม่ได้ก็เลยต้องมีลำดับขั้นในการทิ้งพระตถาคตจึงให้เอาวิญญาณ ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาขันธ์ห้ามาเกาะกับรูปก่อน แล้วทิ้งสามขันธ์ที่เหลือให้ไว นะ จากนั้นพอกายแตกสลายพวกจิตก็ ไม่เกาะอะไรไม่มีที่เกาะ จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ นี่เป็นวิธีเป็นอุบายที่แยบคายมาก ขณะที่โยมเกาะอยู่กับกายเท่ากับโยมทิ้งขันธ์อื่นโดยอัตโนมัติเพราะปกติจิตจะสร้างภวะตัณหาคือสร้างอารมณ์ ไปสร้างภพอยู่ตลอดเวลา ภวะคือภพตัณหาคือความอยากอยากในการสร้างภพจิตจึงวิ่งเข้าสู่อารมณ์ พุทธเจ้าจึงบอกว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้นผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นจิตที่เข้าไปหาอารมณ์จะไม่หลุดพ้น จิตที่ไม่เข้าไปหาอารมณ์จะหลุดพ้นเราจึงเหลืออารมณ์อันเดียวก่อนตายคือกาย นะแล้วทิ้งอารมณ์ที่เหลือ ฝึกทิ้งอยู่ตลอด นะ อารมณ์สุดท้ายที่กายนี้พระตถาคตบอกว่าเธออาศัยกายเป็นเพียงเครื่องระลึกเท่านั้นแต่ที่แท้เธอไม่ได้ยึดกาย ไม่ได้ยึดมั่นในกายแต่เธออาศัยกายเป็นเพียงเครื่องระลึก ให้จิตมันเกาะเพื่อฝึก การระลึกได้ของจิต เวลามันไปเกาะอารมณ์อื่นก็วางวางวางปล่อยวางตลอด นะอย่างนี้ หลักการก็มีเท่านี้นะ
คำถามข้อที่สองครับ การเตรียมตัวตายทุกวันควรจะมีสติระลึกรู้ในสิ่งที่ทำตลอดเวลาใช่หรือไม่ครับ
การเตรียมตัวตาย ทุกวันใช่ใช่ ถ้าทำได้อย่างนี้ก็เยี่ยมเลย นะ ช่วงไหนคือเราต้องทำตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายวินาทีไหน นะ นี่ก็มีโยมที่มาทำบุญที่วัดอยู่คนหนึ่งเนี่ย ก็ แข็งแรงมาตลอดเพิ่งเดือนที่ผ่านมารู้สึก เป็นไข้มา เดือนหนึ่งสักพักมาตาบวม ก็ไปตรวจตรวจไปตรวจมาอ้าวเป็นมะเร็ง แต่แล้วขั้นสุดท้ายเข้าไขกระดูกสันหลังแล้วนะ กินกระดูกผุ นอนรอความตายอยู่นะ แต่ก็ดีได้ปฏิบัติเลยยังรู้ตัวอยู่นะ มาก็ไปเยี่ยมมาเขาก็ได้ภาวนาอยู่ตลอดก็ดี เลยโอ้โหมันไม่แน่นอนเลยนะเนี่ย รู้ตัวเดือนเดียวจะตายแล้ว นะนอนอยู่ที่รามาหมอที่รามาบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วหมดทางแล้วนะ ก็ฉายแสงไปให้หน่อยเพื่อไม่ให้มัน โตมาทับกระดูกสันหลังแล้วก็เส้นประสาทมันทำให้เป็นอัมพาตจะดูแลยาก ซึ่งเจ้าตัวก็บอกไม่รักษาก็ปล่อยนะปล่อยธรรมชาติก็ดีเข้มแข็งดีนะ ก็มันอนิจจังเนาะ ใกล้ๆเราก็ไปคนละคนสองคนไปเรื่อยๆ
เรียนถามอาจารย์ครับคำถามนี้มีข้อหนึ่งนะครับ ศีลห้าและศีลแปดต้องสมาทานทุกวันหรือไม่ขอความเมตตาพระอาจารย์ครับ
ไม่ทราบว่าคำว่า สมาทานของเราคืออะไรถ้าคือตั้งใจก็เราก็ตั้งใจทีเดียวว่าเราจะรักษาศีลห้าหรือศีลแปด ตั้งใจแล้วก็ทำไปเลย นะ ก็สมาทานก็คือไงคือตั้งใจนะ ตั้งเจตนาพระตถาคตบอกว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ นั้นเรา รักษาศีลห้ารักษาศีลแปด ก็ใช้การตั้งเจตนาง่ายๆ นะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร คุณธรรมอะไรที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกอุบาสิกาพระตถาคตบอกว่าการมีศีลห้านะหรือการมีอุโบสถศีลมี8ประการอย่างนี้
ขอถามคำถามอาจารย์นะครับ ถามในข้อนี้มี3ข้อนะครับ ข้อที่1ในศีลแปด พรหมจริยาคืออะไรทำไมในศีลแปดต้องมีข้อห้าม นั่งนอนบนที่สูงนุ่มแล้วทำไมถึงมีข้อห้ามทานอาหารในยามวิกาลครับ
เนี่ยคำถามมันยาวต้องขอดูนิดจะอ่านให้จบก่อนก็ได้
แล้วก็ในข้อ2นะครับ วสีห้าคืออะไร แล้วก็ในข้อ3คำว่าเอกัคคตาคืออะไรหมายความว่าอย่างไร
อ่า
นำมาจากบทสวดกรรมฐานภาวนาครับ
อพรหมจริยาก็คือ ตัวเนกขัมมะตัวการหลีกออกจากกาม หลีกออกจากกามคืออะไร พระองค์บอกว่ากามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นหาใช่กามไม่ แต่ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้นบุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะคือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้นคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ห้าอายตนะภายนอกอันนี้จัดเป็นธาตุของกามเรียกว่า กามธาตุกามธาตุก็คือดินน้ำไฟลมนะที่ประกอบกันเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง นะ นี่คือลำดับขั้น เบื้องต้นที่จะก้าวไปสู่ความเป็นอนาคามีบุคคล จะต้องละวางธาตุดินน้ำไฟลมให้ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการ ประพฤติพรหมจรรย์นะ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือละความพอใจความยินดี อันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรส นะ โผฏฐัพพะห้าช่องทางของกาย ก็ด้วยตัวพรหมจริยานะ ทำไมศีลแปดต้องมีข้อห้ามนอนบน ที่สูงที่นุ่ม ข้อห้ามต่างๆของศีลแปดเนี่ยจะเป็นข้อห้ามที่เกี่ยวกับผัสสะทางกายทั้งสิ้นนะถ้าเราดูนะจะเป็นกลิ่น นะทัศทรงของหอมปะพรมเครื่องย้อมเครื่องทานะการร้องรำทำเพลงนะนัจคีตวาเสียงนะสัมผัสนะความนุ่มความอะไรต่ออะไรกายสัมผัสทุกอย่างจะเป็น ชี้ไปที่ตัวอายตนะห้าของกาย นะ ทั้งภายในภายนอก ทำไมถึงมีข้อห้ามทานอาหารในยามวิกาล เพราะคนที่ต้องการความเข้มข้นระดับนี้พระเจ้าก็บอกว่า พอแล้วนะ ไม่ต้องทานอาหารเวลาวิกาลก็พอแล้ว คือชีวิตอยู่ได้ นะ และเรื่องลิ้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะลิ้นเนี่ยเกี่ยวกับทุกอายตนะ พระเจ้าบอกว่าคุมกับพลีกาลาหาร อาหารคือคำข้าวคุมลิ้นอย่างเดียวเป็นได้ถึงอนาคามีบุคคล พระเจ้าบอกว่ากัปพลีกาลาหารอันอริยสาวกกำหนดได้แล้ว นะ <coughs> พระองค์บอกราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิดย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้วด้วยราคะคือความพอใจอันมีเบญจกามคุณ ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นแดนเกิดนะ ย่อมเป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้วด้วย เมื่อราคะที่มีเบญจกามคุณเป็นแดนเกิด เป็นสิ่งที่อริยสาวกนั้นกำหนดรู้ได้แล้ว สังโยชน์ชนิดที่จะเป็นเหตุให้มาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี เพราะฉะนั้นเครื่องร้อยลัดจิตที่จะพาเรามาสู่ธาตุดินน้ำไฟลม มันจะหมดไปมันจะไม่มี หลักการแค่นั้นเอง จึงเป็นวิธีที่จะละความผูกพัน ที่จิตของเราผูกพันกับธาตุดินน้ำไฟลม <coughs> จึงต้องมีการคุมอายนะ ทางกายทั้งหมด เข้มข้นขึ้น นะ เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องการรักษาศีลแปดคือคนคนนั้นต้องการอนาคามีบุคคล แต่ถ้าโยมต้องการโสดาบันบุคคล ซึ่งก็ประกันแล้วว่าเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติเป็นพระอรหันต์ เอาบันไดขั้นแรกก่อนเตี้ยๆนะ ถ้าต้องการแค่นี้โยมก็ศีลห้าบริบูรณ์ และบวกกับความไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย คือตัวโสตาปริยังคสี โยมก็เป็นอริยบุคคลขั้นต้นได้แล้ว ใครมีสองคุณธรรมนี้คือโสตาปัญญังคสีเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยมีศีลเป็นที่รักของพระอริยเจ้า กับพ้นภัยเวรห้าประการคือมีศีลห้าถ้าผู้นั้นหวังจะพยากรณ์ ก็ให้พยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นะไม่ต้องให้ใครพยากรณ์ ไม่มีใครในโลกธาตุพยากรณ์อริยบุคคลให้กับใครได้ นะ ในครั้งพุทธกาลยังไม่มีใครกล้าพยากรณ์อริยบุคคลกันเลยมีพระตถาคตองค์เดียวนะ อย่าแย่งอาชีพพระตถาคต นะไปพยากรณ์ซะเองนะ เรื่องนี้จะแย่งอาชีพพระพุทธเจ้ากัน <laughs> นะ ก็ให้รู้ว่าเราเป็นสาวกเป็นแค่ผู้เดินตามมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเฉยๆนะ วสีคืออะไร วสีแปลว่าชำนาญวสีห้าเหรอ วสีห้าชำนาญในห้าอย่าง อาตมายังไม่เคยเจอไม่แน่ใจว่าเป็นอรรถกถาหรือเปล่าพอดีอาวุโสมา ไม่อยู่นะไปทำธุระ โยมพ่อเป็นมะเร็งเหมือนกันนะไปดูแลนิดหนึ่ง นะก็ <coughs> ไม่งั้นจะสแกนให้ดู เวลานี้เราตรวจเช็คได้ง่ายจริงๆวินาทีเดียวเราทราบแล้วนะ นั้นเราก็ไม่ได้ทราบ พระบัญญัติของพระตถาคตทั้งหมดนะซึ่งตอนนี้มีทั้งอรรถกถาปะปนเข้าไปด้วยก็เลยไม่ทราบว่า อันดับแรกคือเป็นพุทธวจนะหรือเปล่าถ้าเป็นพุทธวจนะคืออะไรแต่ในจากพระโอษฐ์5เล่มเนี่ยยังไม่มีตรงนี้ นะ คำว่าเอกคตาคืออะไรหมายความว่าอย่างไรนะ เอกคตาผู้เจ้าก็ตรัสอยู่ นะ เอามาจากบทสวดกรรมฐานภาวนา ชื่อบทสวดก็แปลกๆเพราะว่าถ้ามีคำว่ากรรมฐานผู้เจ้าไม่ได้ใช้เกี่ยวกับการภาวนา นะแสดงว่าเป็นชื่อบทสวดใหม่ที่แต่งขึ้นอีกเหมือนกัน ตอนนี้เราสังเกตยุบยิบไปหมดนะ อันดับแรกเนี่ย คัดกรองสิ่งที่ไม่ใช่พุทธวจนะออกก่อนนะแต่เอกคตานี้ก็เป็นพุทธวจนะอยู่คือการมีอารมณ์อันเดียว นะจิตอาศัยอารมณ์อันเดียวเช่นอารมณ์กาย นะหรือลมหายใจเป็นอารมณ์อันเดียวของจิต เรียกว่าจิตมีเอกคตาเอกคตานะจิตมีอารมณ์อันเดียวเท่านั้นเอง